สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำให้ชมองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ กรุใหม่บางขุนพรหม ดูลักษณะของพิมพ์ทรงก็บ่งบอกได้ว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ถูกสร้างไว้แล้ว แล้วก็ถูกนำมาบรรจุไว้ในเจดีย์บางขุนพรหม เพื่อให้ครบ แปดหมื่นสี่พัน องค์ตามคติความเชื่อโบราณ แล้วก็เพื่อให้ทันฤกษ์มงคลบวงสรวงเจดีย์ พระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหมเป็นพระสมเด็จที่ถูกเปิดกรุหรือเปิดเจดีย์อย่างเป็นทางการ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย โดยมีพลเอกประภาสจารุเสถียร เป็นประธานฝ่ายฆราวาส เมื่อเปิดออกมาก็พบเจอพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์เป็นจำนวนมาก มีบางส่วนที่ถูกเก็บไว้ตามพื้นเจดีย์ ก็ถูกน้ำท่วมเสียหาย แต่ที่เหลืออยู่ก็มีจำนวนมากหลายหมื่นองค์ ตามประวัติที่ได้บันทึกไว้ได้บ่งบอกว่า พลเอกประภาสจารุเสถียร ก็ได้เช่าบูชาพระสมเด็จ บางขุนพรหมกรุใหม่นี้ นำขึ้นไปที่จังหวัดลำปาง เป็นส่วนมาก น่าจะมีจำนวนเกินหมื่นองค์ ดังนั้นพระชุดนี้จึงพบเจอในจังหวัดลำปาง พระองค์นี้มีธรรมชาติของพระสมเด็จบางขุนพรหมอย่างชัดเจน นั่นก็คือมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ค่อนข้างจะสูง มีขี้กรุลงไปเกาะจับติด พระองค์นี้ดูพิมพ์ทรงก็บ่งบอกได้ว่าเป็นพระสมเด็จแม่พิมพ์ของหลวงสิทธิการ จุดสังเกตก็คือตรงฐานสิงห์ ว่าฐานด้านขวาจะใหญ่ ปลายฐานจะเชิดขึ้น มีลักษณะคล้ายๆกับหัวหรือสำเภา อันดับที่สองที่เราจะดูก็คือ จะไม่มีเส้นบังคับพิมพ์ ถ้าเป็นยุคปลายจะมีเส้นบังคับพิมพ์ จะมีเส้นวาสนา นอกจากบางองค์ที่ถูกตัดขอบชิด ก็ไม่เห็นเส้นบังคับพิมพ์ อันดับที่สามมาดูตรงหน้าอก หน้าอกก็จะเป็นเอกลักษณ์ของแม่พิมพ์ ก็เป็นจุดที่เราจะต้องนำมาสังเกต อันดับสุดท้ายก็คือใบหน้า ใบหน้าจะเป็นใบหน้าที่ค่อนข้างใหญ่ๆนะครับ เป็นทรงนี้ทรงเดียว ยังมีอีกข้อหนึ่งที่ควรจะสังเกตก็คือตรงเส้นชายจีวร เส้นชายจีวร จะติดกับข้อศอกซ้าย ซึ่งแตกต่างกับพระยุคปลาย พระยุคปลายจะมีเส้นชายจีวรหลายแบบ แต่ พระของหลวงสิทธิการจะมีแบบเดียว ด้านหลังก็เป็นหลังกระดาน เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักก็ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนบรรทัด มีบิดมีเบี้ยว มีเว้ามีโค้งเล็กน้อย ส่วนด้านบนก็เป็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมา ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ตาวัดใหม่อมรสซึ่งเป็นตัวบ่งบอกว่าพระองค์นี้เป็นพระกรุใหม่บางขุนพรหม ถูกปั๊มเป็นน้ำหมึกสีน้ำเงิน เส้นสายคมชัดบ่งบอกว่าพระองค์นี้ มีความแห้งสนิทในขณะปั๊ม พื้นผิวก็มีบางส่วนที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมีความสูงความต่ำ บางส่วนก็มีปูนงอกขึ้นมา หรือว่ามีธรรมชาติที่ชัดเจน ด้านข้าง เราจะเห็นความแอ่นขององค์พระ ซึ่งเกิดจากความเก่า พระสมเด็จถ้ากดออกจากแม่พิมพ์ใหม่ๆก็จะเป็นพระที่มีความตรง นะครับ แต่พระสมเด็จตรงนี้มีการแอ่นงอ บ่งบอกถึงความเก่าขององค์พระ บ่งบอกถึงเป็นพระที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูง บ่งบอกถึงเป็นพระที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ตามขอบที่กูก็ลงไปเกาะจับติดตามรอยปีรอยแยกนะครับ ส่วนด้านใน ผิวพระมีความสูงความต่ำชัดเจน เส้นสายแต่ละเส้นก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่สูง แต่เส้นสายต่างๆก็ยังงดงามสมบูรณ์ ภาพนี้เป็นภาพที่ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ของขอบพระด้านบน ช่วงนี้จะเป็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมา เนื้อก็ยังมีแหว่งมีเว้ามีสูงมีต่ำซึ่งเป็นธรรมชาติของพระเก่า มาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องขยายสูง ภาพนี้เป็นภาพใบหน้า เราจะเห็นเนื้อที่มีความสูงความต่ำชัดเจน บริเวณรอบๆพระพักตร์เราเห็นผิวพระที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมีความสูงความต่ำมีรอยปริรอยแยก ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึงพระเกศ ซึ่งยาวไปจรดเส้นซุ้มด้านบน ส่วนเส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีรอยปริรอยแยก มีความสูงความต่ำ ภาพนี้เป็นภาพหน้าอก เนื้อก็มีการเซตตัว เป็นก้อนเป็นเม็ดมีความสูงความต่ำบริเวณซอกแขนด้านซ้ายก็มีที่ขุมลงไปเกาะจับติด ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึงสภาพของเส้นสายที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ซึ่งเกิดจากความเก่า ขี้กุก็จับติดแน่นบริเวณนี้นะครับ ขี้กุของพระสมเด็จบางขุนพรหม จะล้างออกยากนะครับ ถ้าใครมีก็อย่าไป ล้างมัน เพราะว่า พระที่มีลักษณะธรรมชาติแบบนี้ ถือว่าเป็นพระที่ดูง่าย ภาพนี้เป็นภาพของหัวเข่าซ้าย เส้นชายจีวรจะติดกับข้อศอกซ้าย ซึ่งแตกต่างกับพระยุคปลาย ภาพนี้เป็นภาพของหัวเข่าขวานะครับ ตรงนี้เป็นวงแขน พระแม่พิมพ์ของหลวงสิทธิการจะไม่มีพระบาทซ้ายตรงหัวเข่าขวา ภาพนี้เป็นภาพของฐานสิงห์หัวฐานด้านขวา ปลายฐานจะใหญ่แล้วก็เชิดขึ้น มีลักษณะคล้ายๆกับหัวเรือสำเภา อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของแม่พิมพ์ ภาพนี้เป็นภาพฐานสิงห์ฝั่งซ้ายนะครับ สังเกตดูเนื้อหานะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน ในพื้นผิวในพื้นส่วนที่ต่ำ มีความสูงความต่ำ มีรอยปริรอยแยก แล้วก็มีขี้กูลงไปเกาะจับติด ภาพนี้เป็นภาพฐานล่างสุดหัวฐานฝั่งขวา ปลายฐานก็จะตัดตรง พอๆกับฝั่งซ้าย ภาพนี้เป็นหัวฐานล่างสุดฝั่งซ้าย ปลายฐานจะตัดตรงคล้ายๆกับฝั่งขวา ถ้าเป็นพระยุคปลายหัวฐานฝั่งขวาจะตัดเฉียงกว่าฝั่งซ้ายนะครับ ภาพนี้เป็นภาพที่ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเส้นซุ้ม และก็บริเวณพื้นผิว สีดำๆที่เราเห็นน่าจะเป็นพวกขี้กรุ เนื้อบริเวณนี้มีความสูงความต่ำชัดเจน ภาพนี้เป็นฝั่งซ้ายขององค์พระ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ตรงนี้เป็นพื้นผิว เนื้อมีความสูงความต่ำ ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของพื้นผิว ก้อนที่เราเห็น สามสี่ก้อนนี้อาจจะเป็นขี้กรุหรืออาจจะเป็นมวลสารก็ยังไม่ค่อยแน่ใจนัก ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของพื้นผิว ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ตรงนี้เป็นกิ่งไม้ที่ติดอยู่บนองค์พระ เป็นลักษณะของขี้กรุ ภาพนี้เป็นภาพด้านหลังถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบ เราเห็นเนื้อมีความสูงความต่ำ เป็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมาแบบนี้ ก็ถือว่าโอเคแล้วในเรื่องของความเก่า ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึงสีสันของน้ำหมึกที่ถูกปั๊มติดไว้ ปัจจุบันสีสันเป็นสีออกแดงม่วงนะครับ สีสันแบบนี้ถือว่าเป็นสีสันที่เปลี่ยนจากสีเดิม เนื่องจากความเก่า ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบ แล้วก็บริเวณพื้นผิวมีความสูงความต่ำ ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงลักษณะของตาวัดใหม่อมตรส สีสันมีลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมาทับ ภาพนี้ก็เช่นเดียวกันถ่ายให้เห็นถึงลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ของเนื้อพระ ซึ่ง มีการงอกของปูน ภาพนี้เป็นภาพตรงมุมด้านล่าง ซึ่งเราจะมาหยดน้ำยาเช็คอายุไซส์ตรงตำแหน่งนี้ ผิวบริเวณนี้เป็นผิวที่มีรูพุน ซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของตาวัดใหม่ และก็ของผิวพระ ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกำลังขยายซูมไปด้วยกันนะครับ เราจะซูมกล้องเข้าไปใกล้อีกนิดหนึ่งเพื่อที่จะให้เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเนื้อพระ ตรงนี้เป็นบริเวณหน้าอก เนื้อมีการเซ็ตตัวเป็นก้อนเป็นเม็ดมีความสูงความต่ำ บริเวณซอกแขน ก็มีขี้กรุลงมาเกาะจับติด พื้นผิวก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ ชัดเจนมาก เนื้อมีความสูงความต่ำ เจอลักษณะธรรมชาติแบบนี้ก็ถือว่า เรามาถูกทางแล้วนะครับ สิ่งที่เห็นก็เป็นสิ่งที่ธรรมชาติเป็นผู้สร้างขึ้นมา มนุษย์ไม่สามารถจะทำแบบนี้ได้นะครับ เริ่มตั้งแต่สีสัน ที่ปรากฏให้เราเห็นบนองค์พระ พระเก่าพระแท้จะมีหลายสีผสมปนเปกันไป ถ้าเป็นพระเลียนแบบจะมีสีเป็นโทนสีเดียวกันทั้งองค์ ลักษณะพื้นผิวที่มีความสูงความต่ำก็ถือว่าเป็นลักษณะที่ธรรมชาติเป็นผู้สร้างขึ้นมา ก้อนนี้มีลักษณะคล้ายๆกับเหล็กนะครับ เส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน เราต้องศึกษาพระในรูปแบบของ ธรรมชาติวิทยา ในรูปแบบของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ดูในเรื่องของความเก่า เราควรจะเลิกศึกษาในเรื่องของตำหนิพิมพ์ทรง ศึกษาในความเหมือน ที่ให้ศึกษาในเรื่องของธรรมชาติและความเก่า ก็เพราะว่าพระสมเด็จจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมในการเก็บ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังแล้วก็หยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซต์ ตอนนี้ก็อยู่ด้านหลัง เราต้องดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบก่อน จากนั้นก็มาดูตรงพื้นผิว เราเห็นผิวที่มีความสูงความต่ำแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ พระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค พระสมเด็จที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูง โดยเฉพาะพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม เนื้อพระควรจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ส่วนเรื่องของตาวัดใหม่ เรื่องของลักษณะของตาวัดหรือสีสันของน้ำหมึก ไม่ได้เป็นตัวที่เราจะต้องนำมาตัดสินใจว่าพระองค์ที่เราดูนั้น จะแท้หรือจะเก๊นะครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่าตาที่ปั๊มองค์พระนั้น น่าจะมีหลายอัน สีน้ำหมึกก็มีหลายสี คนปั๊มก็มีหลายคน ลักษณะนิสัยใจคอ ความรอบคอบของคนที่ปั๊มตาวัดก็แตกต่างกันไป ดังนั้นเราจะเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นตัวตัดสิน ความแท้ความเก๊ก็ไม่ได้ สิ่งที่จะนำมาตัดสินความแท้ความเก๊ ที่ดีที่สุดก็คือตัดสินด้วย หลักวิทยาศาสตร์ ถ้าใช้มนุษย์เป็นตัวตัดสิน ถือว่าใช้ไม่ได้ ทั้งนี้ก็เพราะว่าความเห็นต่างๆจะแท้หรือจะเก๊ก็ขึ้นอยู่กับ สภาพในเชิงธุรกิจ ขึ้นอยู่กับความรู้ของผู้ที่ทำการตัดสิน ขึ้นอยู่กับความชอบหรือไม่ชอบ ทั้งองค์พระ หรือเจ้าของพระ สิ่งเหล่านี้ก็ทำให้การตัดสินด้วยมนุษย์ด้วยคนนั้น ถือว่าไม่มาตรฐานนะครับ เดี๋ยวจะหยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซส์ตรงตำแหน่งนี้นะครับ การหยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซส์ ก็เป็นการพิสูจน์ความเก่าของ ปูนเปลือกหอย ซึ่งเป็นส่วนผสมหลักในการสร้างพระสมเด็จ ตอนนี้ก็หยดน้ำยาลงไปแล้วนะครับ น้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดกลม ฟองอากาศก็เริ่มขึ้นมานะครับ ก็สรุปได้ว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มี ปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง และก็มีอายุเก่าถึงยุค เมื่อเราพิสูจน์ทราบเสร็จก็ต้องรีบ เช็ดน้ำยาออกนะครับ หลังจากถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกแล้ว เราก็มาดูกันต่ออีกนิดหนึ่ง มาดูว่าพระที่ผ่านการเช็คอายุแผ่นไซส์ว่าเป็นพระ ที่มีอายุเก่าถึงยุค และก็เป็นพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแบบไหน จุดที่เราดูตรงนี้น่าจะเป็นวงแขนนะครับ ถัดขึ้นไปก็เป็นบริเวณหน้าท้อง ช่วงนี้จะมีขี้กรุลงมาเกาะจับติด มีทั้งเศษถ่าน กิ่งไม้ใบหญ้า ขี้ฝุ่นขี้ผงนะครับ พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ แม่พิมพ์ของหลวงสิทธิการ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่ถูกสร้างไว้แล้ว แล้วก็ถูกนำมาบรรจุไว้ในเจดีย์บางขุนพรหม เป็นพระสมเด็จที่ถูกปลุกเสกสองครั้ง ดังนั้นพระพุทธคุณจึงโดดเด่น ใครได้ครอบครองบูชาพระสมเด็จก็ขอให้เป็นคนที่มีศีลมีธรรม มีทานมีภาวนา รับรองว่าชีวิตจะเจริญรุ่งเรือง ประสงค์สิ่งใดก็สมปรารถนานะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ